ทำสิ่งนี้มียอดพุ่งแน่นอน eBay ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าทำยังไงให้มียอดขายอย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ลงสินค้าไปแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มีการขายไวๆผมแนะนำให้ทำวิธีนี้นะครับ นั่นคือการโปรโมท listing เนี่ยถ้าเพื่อนๆลงสินค้าเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ขั้นตอนท้ายๆเลยครับ ตามหน้าจอที่ผมโชว์ให้ดูเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนเปิดปุ่มนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการโปรโมทสินค้านะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับของการโปรโมทอยู่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าแล้วก็ความนิยมของสินค้าตัวนั้นด้วยนะตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ เขาจะเก็บเป็นค่าธรรมเนียมนะหลังจากที่ลูกค้าคลิกและซื้อสินค้าเราแล้วเท่านั้น เห็นไหมครับว่ามันคือการยิงโฆษณาแบบง่ายๆ eBay โปรโมทให้ก่อน ขายได้ค่อยเก็บตังค์มันดีมากๆเลยนะครับ